เคยสงสัยไหมว่าเวลามีเหตุสูญเสียครั้งใหญ่ระดับประเทศทำไมต้องลดธงครึ่งเสา การลดธงครึ่งเสามีที่มาอย่างไร วันนี้พี่ประกาศจะเล่าให้ฟัง ธรรมเนียมการลดธงครึ่งเสาเริ่มต้นขึ้นในประเทศอังกฤษ ราวศตวรรษที่ 17 โดยมีบันทึกเหตุการณ์สำคัญในปีคริสต์ศักราช 1612 เมื่อเรืออังกฤษลดธงลงครึ่งเสา เพื่อไว้อาลัยต่อกัปตันเรือที่เสียชีวิตระหว่างเดินทางกลับลอนดอน ภายหลัง การกระทำเชิงสัญลักษณ์นี้กลายเป็นแบบอย่างที่กองทัพเรือและหน่วยงานของรัฐใช้สืบต่อมา เชื่อกันว่า การลดธงลงครึ่งหนึ่งเป็นการเว้นพื้นที่ว่างด้านบนของเสาสำหรับธงแห่งความตายที่มองไม่เห็น ซึ่งหมายถึงการให้เกียรติแก่ความตาย และผู้ล่วงลับที่อยู่เหนือเกียรติทั้งปวงบนเสาธงนั้น ธรรมเนียมนี้ได้แพร่หลายมาสู่สยามในช่วงรัชกาลที่ 4 เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2404 สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีสิ้นพระชนม์ บรรดาชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในกรุงเทพมหานคร ได้แสดงความอาลัยด้วยการลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 3 วัน นับเป็นครั้งแรกที่สยามปรากฏธรรมเนียมนี้ แม้จะยังไม่ใช่การประกาศอย่างเป็นทางการของรัฐบาลก็ตาม ต่อมาการลดธงครึ่งเสา กลายเป็นธรรมเนียมทางราชการอย่างชัดเจน ภายหลังการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ในปีพุทธศักราช 2489 รัฐบาลได้ประกาศให้สถานที่ราชการทั่วประเทศ ลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 30 วัน เพื่อแสดงความอาลัยทั่วแผ่นดิน นับแต่นั้น ธรรมเนียมนี้จึงถูกนำมาใช้ในโอกาสสำคัญทางราชพิธี และการถึงแก่อสัญกรรมของบุคคลสำคัญของชาติ ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประเทศไทย ต่างโศกเศร้า กับการจากไปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดาแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงงานเพื่อประชาชนมายาวนาน รัฐบาลได้ประกาศให้ลดธงครึ่งเสาทั่วราชอาณาจักรเป็นเวลา 30 วัน เพื่อถวายความอาลัยและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์
นอกจากกรณีการสูญเสียของบุคคลสำคัญแล้ว การลดธงครึ่งเสายังใช้เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ในระดับประเทศหรือระดับโลก เช่น ภัยพิบัติ การก่อการร้าย หรือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกร่วมของประชาชนทั้งชาติที่ร่วมไว้อาลัยต่อความสูญเสียนั้น การลดธงครึ่งเสา จึงไม่ใช่เพียงการปรับตำแหน่งของผืนผ้า แต่เป็นการแสดงออกทางจิตใจของประชาชน เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความเคารพ และการระลึกถึงผู้ที่จากไปอย่างทรงเกียรติ และแม้กาลเวลาจะผ่านไป ธงที่ลดลงครึ่งเสายังคงโบกสะบัดอยู่เหนือหัวเรา เพื่อเตือนให้ระลึกว่าทุกชีวิตที่อุทิศตนเพื่อชาติ หรือทุกเหตุการณ์ที่หล่อหลอมความเป็นหนึ่งเดียวของประชาชน ย่อมได้รับการน้อมรำลึกตราบนิรันดร์